แมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะมหัศจรรย์พวกมันนั้นทั้งน่ารักน่าถีบและหล่อเท่แบบสุดๆแล้วคุณผู้ชมเป็นสงสัยหรือเปล่าครับว่าพวก smilodon หรือไดโนฟิลิสที่เป็นสัตว์จำพวกแมวเขี้ยวดาบที่อาศัยอยู่บนโลกมากว่าสิบล้านปีก่อนเนี่ยพวกมันเป็นเสือหรือเปล่าล่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้ผม palmmyz ในรายการ Everything is Dinosaur จะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปไขข้อสงสัยกันว่าแมวเสือแล้วก็แมวเขี้ยวดาบนั้นพวกมันนั้นแตกต่างกันตรงไหนกันบ้างแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกๆท่านนะครับเราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า แมวเสือและเสือเขี้ยวดาบจัดอยู่ในอันดับย่อยเฟลิฟอร์เมียที่แยกออกมาจากอันดับหลักของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินเนื้อหรือพวกคาร์นิวอราครับโดยที่สัตว์ในอันดับย่อยเฟลิฟอร์เมียนี้จะรวมพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ในตระกูลแมวและสัตว์ที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับแมวอยู่ด้วยกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพวกพังพอนไฮยีน่าไปจนถึงสัตว์จำพวกแมวเขี้ยวดาบปลอมโฮโบฟอริอัสหรืออัสไมลัสที่จัดอยู่ในวงนิมราวิเดครับเอ้ยอย่าเพิ่งงงกันไว้ทุกคนในอันดับย่อยของสัตว์กินเนื้อเนี่ยมันมีเยอะแยะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นวงของพวกหมานะครับนะสัตว์ที่มีความคล้ายคลึงกับหมาอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกๆคนนั้นเข้าใจกันทั่วหน้านะครับคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเฉพาะพวกสัตว์ที่มีความคล้ายคลึงกับแมวแล้วก็สัตว์จำพวกแมวดีกว่าเออตามที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เลยเพื่อทำให้การแยกสายทางวิวัฒนาการมีความเข้าใจมากขึ้นนักวิทยาศาสตร์จึงจัดตั้งให้สัตว์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับแมวแล้วก็มีวิวัฒนาการมาจากต้นบรรพบุรุษของแมวขึ้นมาในวงเฟลิฟอร์เมียครับเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานั่นเองภายในอันดับย่อยเฟลิฟอร์เมียนี้ก็จะแบ่งออกไปได้อีกหลากหลายวงเลยครับไม่ว่าจะเป็นวงของเสือเขี้ยวดาบปลอมที่ผมพูดไปเมื่อกี้วงของไฮยีน่าไปจนถึงวงของแมวครับโดยที่ในวงของแมวเนี่ยจะเป็นวงใหญ่ที่เรียกว่า superfamily Feloridae ครับและภายในวงใหญ่นี้ก็จะประกอบไปด้วยวงหลักๆของสัตว์อีกสองกลุ่มก็คือวงของชะมดและแมวแท้ๆนั่นเองครับสัตว์จำพวกแมวแท้นั้นถูกเรียกอย่างเป็นทางการว่าเฟลิเดมีลักษณะเด่นคือกะโหลกศีรษะที่มีความกลมและดูมีความแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเลยนะครับนะผิดกับขากรรไกรของมันที่โคตรพ่อโคตรแม่แข็งแรงพร้อมกับคมเขี้ยวที่แหลมคมและฟันตัดด้านหน้าสำหรับในการฉีกเนื้อเพื่อมากินเป็นอาหารลักษณะของขนที่มีความคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกับสัตว์ชนิดไหนบนโลกกรงเล็บที่สามารถอาศัยการหดตัวของกล้ามเนื้อเพื่อช่วยในการพับเก็บได้รวมไปถึงลักษณะของกะโหลกศีรษะที่มีส่วนยื่นเว้าออกมาที่กระพุ้งแก้มทำให้แยกพวกมันออกจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนักล่าตัวอื่นครับลักษณะพิเศษอีกอย่างของแมวนะครับก็คือกระดูกนิ้วเท้าของมันโดยเท้าหน้าของแมวนั้นจะประกอบไปด้วยกันห้านิ้วครับโดยที่นิ้วโป้งจะยกสูงขึ้นมาจากนิ้วทั้งสี่ส่วนเท้าหลังจะมีอยู่ด้วยกันสี่นิ้วครับผมลักษณะการเดินของแมวนั้นมีลักษณะที่แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นก็คือพวกมันจะใช้นิ้วเท้าในการเดินนะครับไม่ได้เดินเต็มฝ่าเท้าหรือฝ่ามือเหมือนกับพวกวานอนเลยประมาณแบบคล้ายๆกับการเต้นบัลเล่ต์ด้วยมือแต่ใช้แค่นิ้วสี่นิ้วเท่านั้นนะครับนะและภายในส้นตีนของน้องแมวนั้นนะครับก็จะมีการวิวัฒนาการส่วนเนื้อแข็งๆขึ้นมาเพื่อช่วยในการลดการกระแทกกับพื้นในตอนที่พวกมันเดินนั่นเองประกอบกับขนนุ่มๆที่ขึ้นตามซอกเล็บของมันนั้นนะครับก็ทำให้พวกมัน สามารถย่องไปหาเหยื่อได้โดยที่ไม่ให้พวกมันนั้นได้ยินเสียงก่อนนั่นเองในส่วนของรูปแบบกล้ามเนื้อของแมวนั้นจะมีลักษณะที่เรียวยาวและมีความแข็งแรงมากๆโดยเฉพาะส่วนขาที่สามารถทำให้มันนั้นปีนป่ายไปตามต้นไม้หรือกระโดดขึ้นที่สูงได้อย่างง่ายดายหากเทียบเท่ากับมนุษย์แล้วแมวนั้นนะครับถือว่าเป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุดจำพวกหนึ่งเลยก็ว่าได้แล้วเสือล่ะมันแตกต่างจากแมวตรงไหน อันที่จริงแล้วเออเวลาเราเห็นแมวย่องไปจับนกหรือแย้หรือกระป๋อมตามบ้านมาฝากเนี่ย คนเราก็จะมักเอามันไปเปรียบเทียบกับเสือนะครับนะ แต่หารู้ไหมว่าแท้จริงแล้วพฤติกรรมของเสือต่างหากที่ได้รับตกทอดมาจากแมวที่เป็นต้นตระกูลของพวกมันโดยเสือนั้นนะครับเป็นสัตว์นักล่าที่วิวัฒนาการแยกสายออกมาจากบรรพบุรุษของแมวโดยตรงและกลายมาเป็นโคตรพ่อโคตรแม่นักล่าอย่างสมบูรณ์แบบวงย่อยของเสือนั้นแยกออกมาจากวงหลักของสัตว์ตระกูลแมวซึ่งสัตว์ในวงแพนเทอร่าหรือวงของเสือนั้นก็จะประกอบไปด้วยสิงโตเสือโคร่งเสือดาวเสือจากัวอะไรพวกนี้นะฮะมีลักษณะที่คล้ายแมวเอามากๆเรียกได้ว่าแทบจะถอดแบบมาเลยลักษณะที่ทำให้พวกเสือนั้นแตกต่างจากแมวบ้านทั่วไปเนี่ยก็คือส่วนของอุปนิสัยของมันครับที่มีการตกทอดและวิวัฒนาการมาเพื่อเป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารโดยเฉพาะอย่างเช่นสิงโตที่เป็นผู้คุมของทุ่งหญ้าสะวันนาหรือเสือโคร่งที่เป็นราชันแห่งผืนป่าครับพวกมันมีลักษณะของขนที่แตกต่างไปจากแมวเคยสังเกตไหมว่าทำไมแมวที่เลี้ยงเอาไว้มักจะกลัวการอาบน้ำผิดกับเสือโคร่งในป่าที่เห็นน้ำเมื่อไหร่จำเป็นต้องโดดลงไปเล่นทุกทีซึ่งที่เป็นอย่างนั้นนะครับก็เพราะว่าขนของน้องแมวนั้นมีความปุยและมีขนาดเล็กกว่าขนของเสือมากทำให้สามารถอุ้มน้ำได้ดีกว่าและด้วยความที่พวกแมวนั้นต้องอาศัยความปราดเปรียวและความคล่องแคล่วในการล่าเป็นหลักพวกมันจึงไม่ชอบให้มีน้ำมาเกาะตามร่างกายเพราะจะทำให้ตัวของมันนั้นหนักขึ้นและมีความน่ารำคาญนั่นเองครับแล้วไอ้พวกเสือเขี้ยวดาบสรุปว่ามันเป็นแมวหรือเป็นเสือกันแน่ล่ะในส่วนของเสือเขี้ยวดาบนั้นจัดอยู่ในวงย่อยที่เรียกว่ามาเชโรดอนทิเน่ซึ่งก็จะแยกออกมาจากกลุ่มแมวแท้หรือเฟลิเดครับไม่ได้แยกออกมาจากสัตว์ตระกูลเสือหรือพวกแพนเทอร่าแต่อย่างใดการเรียกพวกสัตว์ตระกูลแมวที่มีลักษณะเขี้ยวงุ้งแบบนี้ให้ถูกต้องเนี่ยควรที่จะเรียกพวกมันว่า saber tooth cat หรือน้องแมวเขี้ยวดาบนั่นเองครับลักษณะของแมวเขี้ยวดาบนั้นจะมีการวิวัฒนาการแบ่งสายออกมาจากบรรพบุรุษของแมวซึ่งก็จะแบ่งไปได้อีกสองสายพันธุ์เลยก็คือแมวเขี้ยวดาบจำพวกนิมราวิเดที่เป็นตระกูลแมวเขี้ยวดาบไม่แท้มีการวิวัฒนาการมาก่อนพวกสไมโลดอนและอาศัยอยู่ในบริเวณยุโรปเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านปีก่อนครับแล้วก็พวกบาโบโรเฟลิดที่มีลักษณะพิเศษก็คือส่วนกระดูกที่ยื่นมาข้างใต้ขากรรไกรล่างมีไว้สำหรับเก็บเขี้ยวเหมือนกับพวกไทลาโคสไมลัสเพียงแต่พวกมันมีลักษณะของกระดูกกระพุ้งแก้มที่ยื่นออกมาไม่เหมือนกับพวกไทลาโคสไมลัสที่เป็นมาโซพิเลียครับและบาโบโรเฟลิเดยังมีฟันตัดที่เหมาะสำหรับการฉีกกินเนื้อและใช้ในการล่าสัตว์ได้ด้วยไม่เหมือนกับไทลาโคสไมลัสที่เป็นแค่สัตว์กินซากครับและในปัจจุบันนี้พวกสัตว์ตระกูลแมวเขี้ยวดาบก็ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วครับเนื่องมาจากลักษณะของเขี้ยวที่งืองงงและยาวของมันเป็นอุปสรรคในการกระโจนและจู่โจมเหยื่อขนาดเล็กและถ้าหากว่าในการต่อสู้เนี่ย พวกมันเกิดพลาดขึ้นมา แล้วเผลอทำให้เขี้ยวของมันหักก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตของพวกมันได้ แต่ข้อเท็จจริงของการสูญพันธุ์ไปของพวกสัตว์พวกนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่อุ่นขึ้น จนทำให้เหยื่อขนาดใหญ่ของพวกมัน อย่างพวกแมมมอธเนี่ยหายไปนะครับ ซึ่งเนื่องมาจากสัตว์จำพวกนี้วิวัฒนาการลักษณะเฉพาะมาเพื่อสำหรับการล่าสัตว์ขนาดใหญ่ไปจนถึงสัตว์ขนาดกลาง ดังนั้นแล้วเมื่ออาหารเริ่มหายไป นักล่าเองก็เริ่มทยอยหายไปด้วยเหมือนกันครับ แล้วสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องรอคลิปต่อไปนะครับนะ <laughs> จะได้คุยกันนานกว่านี้แน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you together.